มาแล้วจ้า เมนูต้มเค็มปลาตะเพียนสูตรแม่เดือนนะคะ ตอนนี้แม่กำลังทำความสะอาดอ้อยนะคะ สูตรโบราณโบราณค่ะ ต้องใส่อ้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าใส่ตอนไหนเนาะ หลังจากล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ก็มาหั่นเป็นซีกๆแบบนี้
ต้มเค็มน้องพ่อเอาปลามาให้
เสียงทักทายจากเพื่อนบ้านค่ะ
ให้ต้มเค็ม
หลังจากนั้นก็ล้างทำความสะอาดอีกรอบ คราวนี้พ่อมาช่วยจุดไฟก่อไฟนะคะ ใช้เป็นเตาถ่านนะคะ เพื่อความหอมมากยิ่งขึ้น แล้วเราจะต้องมีการเคี่ยวไว้ด้วยนะคะ ข้ามวันข้ามคืนเลยจ้ะ ส่วนของแม่ก็จะเข้ามาเตรียมพวกเครื่องปรุงต่างๆ ซึ่งเยอะมาก ก็จะเป็นในส่วนของหอมกระเทียมกระชายพริกแห้งแล้วก็มะขามเปียกค่ะ เอาละค่ะกำลังจะเตรียมลงมือทำกันแล้วนะคะ นี่แหละค่ะหน้าที่ของอ้อยนะคะ เอามาเรียงใส่ก้นหม้อเพื่อป้องกันตัวปลาติดก้นหม้อนั่นเองค่ะ จริงๆแม่บอกว่าต้องใส่สับปะรดด้วยนะคะ เพื่อให้เนื้อปลาเนี่ยมันยุ่ยได้ง่ายขึ้น แต่เราไม่มีสับปะรดค่ะวันนี้ และเรียงตัวปลาลงโดยคัดเอาตัวที่ใหญ่ลงก่อนนะคะ วันนี้ได้ปลามาประมาณสิบกว่าตัวนะ เรียงไปจนเต็มหม้อแบบนี้ค่ะ ยกขึ้นเตาจ้า เตรียมปรุงแล้วจ้า อันดับแรกเลยคือต้องใส่น้ำเปล่าค่ะ รอบแรกใส่ไปหนึ่งขวดก่อนนะคะ หลังจากนั้นจึงเริ่มปรุงโดยเอาวัตถุดิบต่างๆลง มะขามเปียก พริกแห้ง กระชาย กระเทียม หัวหอม อาจจะไม่ได้บอกปริมาณนะคะ เพราะว่าทำกินเองที่บ้านค่ะ ไม่มีการตวงการชั่งใดๆทั้งสิ้น อันนี้ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ โรยน้ำตาลทรายจ้ะ ใส่เกลือค่ะคุณแม่ น้ำปลาอีกนิดหน่อยค่ะ ซอสดำๆเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นเติมน้ำจนท่วมตัวปลานะคะ จบพิธีค่ะ ตั้งเตาเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้กำลังเดือดนะคะ กลิ่นหอมมาก เคี่ยวไว้ แปดถึงสิบ ชั่วโมง แล้วมาตักกินตอนเช้าค่ะคุณแม่ คือเคี่ยวจนกินก้างปลาได้ ตัดลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ คือกินได้ทั้งตัวจ้าเมนูนี้ คุณสามารถตัดตัวปลาได้แบบตัดเค้กกินน่ะ และนี่คือแจกจ่ายญาติจ้า